สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า CEO ระดับโลกที่มีมูลค่าทรัพย์สินเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยเนี่ยเขาใส่นาฬิกาอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะจากที่เราได้ไปหาข้อมูลของนาฬิกาเหล่า CEO มาเนี่ยจริงๆจะต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากกับข้อมูลที่ได้มา แล้วก็อยากที่จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะ คือพอพูดถึง CEO ระดับโลกที่มีมูลค่าทรัพย์สินหลายแบบล้านล้านอะเราจะมีนาฬิกาเรือนที่เรานึกอยู่ในใจ แล้วก็มีแบรนด์ที่เรามีภาพอยู่ในหัวว่าเฮ้ยเขาจะใส่เรือนไหน แต่วันนี้ค่ะอาจจะมีเรือนที่คุณไม่ได้นึกถึงก็ได้ ก็มาเริ่มจากคนแรกนะคะ akio toyoda คุณ akio toyoda เนี่ยเขาเป็น CEO ของ Toyota Motor Corporation ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบกันก็จะเป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่น Toyota Motor เนี่ยก็จะเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลยที่ทุกคนแบบรู้จักกัน โดยคุณ akio toyoda เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยพอเราพูดถึงคนญี่ปุ่นเราก็จะนึกถึงอะไรที่ค่อนข้างเรียบง่ายแต่มีรายละเอียด และนาฬิกาที่คุณโทโยดะเลือกเนี่ยเขาก็ reflect ตรงนี้ได้อย่างชัดเจนเลยซึ่งก็คือตัว Patek Calatrava 5119G นั่นเอง สำหรับนาฬิกา Patek Calatrava 5119G เนี่ยนะคะจะเป็น dress watch โดย look and feel เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเหมือน dress watch แบบที่เป็น typical dress watch เลย หลับตาก็จะนึกถึงลักษณะนี้ ก็คือหน้าปัดขาว มีตัวเลขโรมันสีดำ แล้วก็ค่อนข้างบางนะ ก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ทุกๆข้อของ dress watch เลยโดยวัสดุนะคะทำจากตัว white gold แล้วก็ความโดดเด่นเนี่ยก็คือตัวขอบค่ะ ขอบของเขาอะค่ะเขาจะเรียกว่า hobnail ก็คือจะเป็นรายละเอียดเล็กๆ เหมือนอารมณ์เหมือนเราตอกตะปูแบบเป็นลายอยู่บนแบบขอบ bezel ทำให้ตัวนี้เนี่ยมีความแบบน่ามอง แล้วก็มีความพิเศษกว่า dress watch ทั่วไปในความคิดเห็นของไมค์นะ โดยเรือนนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยได้เลิกผลิตไปแล้วทำให้เราอาจจะไม่ได้สามารถหาซื้อได้ในตลาดมือหนึ่งนะ ซึ่งถ้ามองถึง character ของคุณโทโยดะแล้วอะไมค์ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเหมาะกับเรือนนี้ ด้วยความที่ว่าตัวอย่างคนญี่ปุ่นอะค่ะเขาก็จะนิยมแต่งตัวที่ค่อนข้าง formal แล้วก็แบบใส่สูทแล้วก็ดูดีตลอดเวลาเลยนะ ที่จะเป็นแบบวัฒนธรรมของเขา ซึ่งพอมาเป็น dress watch อะมันก็ค่อนข้างเหมาะสมกับตรงนี้ แล้วก็ค่อนข้างทำให้มัน match ง่ายกับชีวิตประจำวันของเขาเลย ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เขาอะเลือกเรือนนี้ที่จะมาใส่ในชีวิตประจำวัน ส่วนตัวราคานะคะ มือหนึ่งก็จะอยู่ที่ range ประมาณ 600,000 แต่ทางนี้จากที่บอกว่าแบบมัน discon ไปแล้วทุกๆคนถ้าอยากได้ก็ต้องหาเป็นมือ 2 แทนนะ ซึ่งมือ2อะค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ range ประมาณ 4-5 แสนบาทสำหรับเรือนนี้นะคะไมค์ก็รู้สึกว่าเป็นเรือนที่ดูเรียบง่าย traditional แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีdetail เล็กๆ อยู่ที่ทำให้มันดูพิเศษ แล้วก็ดูแตกต่างจาก dress watch อื่นๆ เลยแหละ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่ามันเข้ากับคุณ akio toyoda มากเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ Steve Jobs นะคะ ผู้ก่อตั้งและอดีต CEO ของ Apple พูดถึง Apple ทุกคนคิดเหมือนไมค์ไหมคะ ว่ามันเป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนพฤติกรรมของคนทั้งโลกเลยเนอะตั้งแต่สมัยแบบ iPod ที่เปลี่ยนพฤติกรรมการฟังเพลงของเรา แล้วก็ที่แน่ๆก็คือสมาร์ทโฟนที่ทุกคนใช้อยู่ในปัจจุบันก็เปลี่ยนทุกอย่างไปหมดเลยทำให้ Steve Jobs เนี่ยเขาได้ฉายาว่า Father of Digital Revolution ถ้าพูดถึง character ของเขานะคะ เขาก็จะเป็นคนที่ไม่ได้เสียเวลากับอะไรที่ไม่จำเป็นน่ะ คืออย่างที่ทุกคนถ้าเคยได้ยินเรื่องราวของเขานะ เขาก็จะใส่แบบเสื้อยืดแขนยาวสีดำอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเขาก็จะมีหลายตัวมากในแบบเดียวกัน หรือว่าแบบกางเกงกับแบบรองเท้าที่เขาเลือกก็จะแบบซ้ำๆอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ที่บอกว่าซ้ำๆจริงๆ ไม่ได้ว่าแบบอะไรก็ได้นะ เขาก็เลือกเหมือนกัน ก็คือเลือกอะไรที่เขาคิดมาแล้วว่าเนี่ยเหมาะกับตัวเขา โดยนาฬิกาที่เขาเลือกใส่นะคะ ก็จะเป็นตัว Seiko Chariot ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ดูแบบ simple แล้วก็เหมาะกับลุคที่ทุกคนได้เห็นเขาแต่งตัวไปเมื่อสักครู่เลยนะคะ คือดูผ่านๆเนี่ยจะเหมือน dress watch ก็หน้าขาวเข็มดำปกติมาก แต่มันเป็น dress watch ที่ดูชิลอะด้วยความที่ขอบ bezel มันจะค่อนข้างหนา แล้วก็จะเป็นวัสดุที่แบบทำให้มันดู matte ไปแล้ว ก็เลยทำให้ตัวเนี้ยมันดูแบบชิลกว่า dress watch ทั่วไป แล้วประเด็นที่สำคัญนะคะ นาฬิกาเรือนนี้เป็นควอตซ์ก็คือใส่ถ่านไม่ได้เป็น manual winding หรือมีกลไกซับซ้อนเหมือนหลายๆเรือนที่เราเคยชอบพูดถึงกัน แล้วก็ถามว่าทำไมถึงคิดว่าเขาถึงเลือกนาฬิกาเรือนนี้ คือถ้าดูจากแบบสไตล์แล้วก็สิ่งที่เขาสวมใส่แล้วมารู้สึกว่าเรือนนี้จริงๆ match กับแบบลุคของเขาได้ดีเลยนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าเขาอะไม่อยากใช้เวลาไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่จำเป็น ก็เหมาะสมนะที่เขาจะเลือกนาฬิกาที่แบบใส่ถ่าน ไม่ต้องมานั่งแบบขึ้นลานแล้วก็ตั้งเวลาอยู่ทุกวัน ก็ถือว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเขาเลยแหละ จริงๆ แล้วเขาอาจจะมีนาฬิกาหลายเรือนก็ได้นะคะ แต่ว่าที่เราเลือกเรือนนี้มาเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเห็นเขาใส่ในตอนที่เขาแบบลงปกนิตยสาร Times ก็เป็นภาพที่ทำให้เราแบบนึกถึงเขาแล้วก็เลยหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน ส่วนตัวราคานะคะจริงๆแล้วอ่ะ original เลยนะ เรือนที่เขาเลือกใส่อยู่ที่ประมาณหลักพันเท่านั้นเอง แต่ว่าหลังจากที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วอ่ะเรือนที่เขาใส่ได้ถูกนำมาประมูล ซึ่งก็ถูกประมูลไปในราคา 1.4 ล้านเลยทีเดียว ซึ่งถ้าแบบคุณได้ดูวิดีโอนี้รู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้เรือนนี้มาใส่บ้างจังก็จะบอกว่าหลังจากที่ Steve Jobs เสียชีวิตไปนะคะ ทางเซโกะเขาก็ได้จับมือกับ Nano Universe ซึ่งเป็นแบรนด์ดังของแบบญี่ปุ่นเนี่ย create เป็น limited edition tribute to Steve Jobs ที่เป็นแบบรุ่นนี้เลยสำหรับราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหลัก 6,000 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ทุกคนแบบสามารถเอื้อมถึงได้นะ ไม่ได้แบบแพงจนเกินไป แต่ด้วยความที่เป็น limited edition เนี่ยมันก็จะหายากนิดนึงนะคะ ก็สำหรับมือสองก็อาจจะราคามากกว่า 6,000 เพราะว่าหน้าปัดสีขาวเนี่ยที่หน้าตาคล้ายๆกับที่ Steve Jobs ใส่ถูกผลิตมาแค่ 1,982 เรือนเท่านั้นเองสำหรับใครที่อยากได้ความเรียบง่ายและมีสไตล์อย่าง steve jobs ในราคาที่เอื้อมถึงได้ ก็คิดว่าเรือนนี้เหมาะเลยล่ะค่ะ กลับมาที่เมืองไทยกับคุณธนินท์ เจียรวนนท์กันบ้างนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในนามเจ้าสัว CP ซึ่งคุณธนินท์เนี่ยเขาก็จะเป็นประธานกรรมการและประธานในคณะผู้บริหารของเครือเจริญโภคภัณฑ์กรุ๊ป ซึ่งเครือนี้เนี่ยทุกคนก็จะทราบกันเนาะว่ามีหลากหลายธุรกิจมากเลย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มค้าปลีก retail กลุ่มอาหาร กลุ่ม telecom หรือแม้กระทั่งกลุ่มอสังหาเองก็ถือว่าครอบคลุมหลากหลายธุรกิจมากเลย ส่วนตัวของคุณธนินเองเนี่ยนะคะ นาฬิกาที่เขาเลือกใส่เนี่ยก็จริงๆมีหลายเรือนมากเลยนะ จากที่เราไปหาข้อมูลมา แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ Rolex ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะ คือมายรู้สึกว่า Rolex เนี่ยเป็นแบรนด์เจ้าตลาดในประเทศไทยสำหรับตัว High End Watch เนี่ยมาเนิ่นนานละ แล้วคนสมัยก่อนก็นิยมแบรนด์นี้กันมากเลย ซึ่ง Rolex เนี่ยที่เราเห็นคุณธนินใส่ก็มีหลากหลายเรือนมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Yacht Master ที่เราคิดว่าเป็น Yacht Master จากภาพ แล้วก็จะมีตัว Daytona Chocolate แล้วก็ Daytona Two Tone ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยไม่ใช่ Rolex แบบธรรมดาจะเป็นเรือนที่เขาเลือกมาจะมีตัว precious metal หรือทำมาจากโลหะมีค่าทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น yellow gold white gold rose gold คือทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นโลหะมีค่าทั้งหมด ทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าเหมาะกับความเป็นคุณธนินนะ คือมีความภูมิฐาน แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยพอเป็นวัสดุมีค่าก็ให้ความ Luxury แต่เป็นความหรูหราที่ไม่ได้เวอร์วังจนเกินไปอะโดยจากทั้งหมดที่พูดมานะ ก็รู้สึกว่ามันเป็น Classic Choice ละกันที่เสริมลุคผู้บริหารได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ในส่วนของราคานะคะ จริงๆมีหลายเรือนเลยที่คุณธนินใส่ แต่ที่เราหยิบยกมาก็จะเป็นตัว Daytona Two Tone เนาะซึ่งราคาเนี่ยค่ะของตัว Two Tone ก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ 600,000 ส่วนรุ่นอื่นๆนะคะ ก็จะมีขึ้นไปจนถึงหลักล้านเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ Warren Buffett นะคะ คนที่เมื่อได้ยินเรื่องราวของเขาทุกครั้งก็จะรู้สึก inspire แล้วก็มีความรู้สึกแบบได้รับแรงบันดาลใจดีๆจากเขาว่าเขาเป็นนักธุรกิจแล้วก็นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากแถมยังใจบุญมากๆอีกด้วย Warren Buffett นะคะเขาเป็น value investor ที่โด่งดังมาก อย่างที่ทุกคนอาจจะรู้จักกัน แล้วก็ในการใช้ชีวิตของเขาอะค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีทรัพย์สินมูลค่าแบบกว่า 2.7 ล้านล้านบาทเนี่ย แต่ในการใช้ชีวิตของเขาเขาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมากเลยนะ เขาอยู่ในบ้านหลังที่เขาอยู่มาแบบ 50 กว่าปีแล้ว รถเนี่ยเขาก็ใช้แบบหลายปีมากกว่าจะเปลี่ยน 1 คัน แล้วก็เขามีปรัชญาในการใช้ชีวิตแบบหรือลงทุนเนี่ยคล้ายๆกับวิธีการใช้ชีวิตของเขาเลย ในการลงทุนของเขาเขาก็ง่ายๆเลยก็คือจะลงทุนกับอะไรที่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นโค้กแล้วก็กับแบบ Rolex เองก็ตาม คือเขาเคยพยายามจะซื้อ Rolex ด้วยนะ ที่บอกว่าซื้ออ่ะคือไม่ใช่ซื้อ Rolex มาใส่ แต่คือซื้อบริษัท Rolex เลย ถึงการซื้อขายจะไม่ได้เกิดขึ้นนะ เขาก็มีการเล่นมุกออกสื่ออยู่ว่าแบบ เอ้ย ถ้า Rolex วันนึงอยากขายก็มีเบอร์เขาแล้วนะ ก็คือถือว่าเขายังเป็นแฟนตัวยงของ Rolex อยู่ ก็ไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่เขาจะใส่ Rolex ในชีวิตประจำวันของเขา ซึ่งรุ่นที่เขาเลือกใส่นะคะ ก็จะเป็นตัว President หรือว่า Day-Date นั่นเอง ตัว Day-Date เนี่ยค่ะ ก็เป็นนาฬิกาที่ timeless แล้วก็คลาสสิกมายาวนานมากแล้วนะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างโด่งดังในยุคสมัยก่อนเลย อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะว่าเรือนนี้เนี่ยมีชื่อเล่นว่า President ซึ่งชื่อนี้เนี่ยก็ได้มาจากการที่มาริลีน มอนโรเนี่ยซื้อนาฬิกา Day-Date เนี่ยให้กับจอห์น เอฟ เคนเนดีที่เป็น President ในช่วงนั้นก็เลยได้nickname นี้มา เรือนนี้นะคะก็เลยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในยุคนั้น ก็ไม่แปลกใจที่คุณ warren buffet เนี่ยเขาเลือกเรือนนี้มาใส่สำหรับเรือนนี้นะคะ เท่าที่ทราบมาเนี่ยเขาซื้อตั้งแต่สมัยปี 80 ที่รุ่นนี้เนี่ยโด่งดัง แล้วก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยเรายังเห็นเขาใส่ติดข้อมือในชีวิตประจำวันเป็นประจำเลย ก็ถือว่ามันเข้ากับปรัชญาการใช้ชีวิตของเขา แล้วก็วิถีไลฟ์สไตล์ของเขาตามที่พูดไปเมื่อข้างต้นเนาะในส่วนของราคา Day-Date ในยุคปัจจุบันอันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 1.2 ล้านบาทค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่พูดมานะคะ คิดว่ามันเข้ากับความเป็น Warren Buffett มาก ที่เขามักจะลงทุนกับสิ่งที่เขาเห็นคุณค่าในระยะยาว ก็เหมาะกับตัวนี้แล้วก็ความเป็น Day-Date มาก ๆ เลยค่ะ มาต่อกันที่อีกคนที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนะคะ ก็คือ bill gates นั่นเอง bill gates เนี่ยก็ถือว่าเป็นเพื่อนคู่หูคู่ซี้กับบัฟเฟตเลย แล้วก็ยังเป็นเพื่อนกับ steve jobs อีกด้วย คนนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะคะ คือเขาเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้ง แล้วก็เป็นอดีต CEO ของ Microsoft ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่หลาย ๆ คนใช้ในชีวิตประจำวันเลย ในส่วนของ bill gates เนี่ยตั้งแต่ปี 2008 หลังจากที่เขาได้ก้าวลงจากตำแหน่ง CEO ของ Microsoft อ่ะเขาก็ได้ทุ่มเทเวลาทั้งหมดของเขาให้กับมูลนิธิ ซึ่งมูลนิธิเนี้ยค่ะก็คือ Bill and Melinda Gates Foundation นั่นเอง โดยมูลนิธิของเขานะคะ จริงๆเนี่ยมีการช่วยเหลือหลายอย่างมาก แต่เด่นๆเลยเนี่ยค่ะเขาก็จะนิยม donate ให้กับสิ่งที่แบบ support global health อย่างเช่นพวกการพัฒนาวัคซีนมาลาเรียโปลิโอ หรือล่าสุดก็คือโควิด -19 นั่นเอง และแม้ว่าเขาจะก้าวลงจากตำแหน่ง CEO ของ Microsoft แล้วนะคะ เขาก็ยังมีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ 3.3 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว คือเขาหาเงินได้เยอะจนแบบมีแบบคนโจกว่าในการที่เขาทำแบงค์พันตกพื้นน่ะมันไม่คุ้มค่ากับการที่เขาจะเสียเวลา 3 วิลงไปเก็บด้วยซ้ำเพราะว่าใน 1 วิเขาสามารถหาเงินได้แบบกว่า 5,000 บาท ก็เป็นแบบโจ๊กขำๆเนาะสำหรับความรวยของ bill gates และสำหรับคนที่รวยมหาศาลขนาดนี้เขาเลือกใส่นาฬิกาอะไรคะ คุณคิดว่าเป็นเรือนไหน จะบอกว่าคุณอาจจะนึกไม่ถึงเลยก็ได้ เพราะว่าเรือนที่เขาใส่อะคือ Casio Duro ที่มีราคาหลักพันบาทคือ 2,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับ Casio Duro นะคะ คือจริงๆ มันเป็นลักษณะของ Diver Watch เท่าที่เราเห็นนะ เรารู้สึกว่าหลายๆ เรือนที่เราเห็นเขาใส่ก็จะเป็นลักษณะ Diver Watch ทั้งหมดเลย เขาน่าจะชอบแบบสไตล์สปอร์ตแหละ แล้วตัว Casio Duro เองอะค่ะ มันก็จะเป็นนาฬิกาควอตซ์ก็คือนาฬิกาใส่ถ่าน ไม่ได้แบบเป็น manual winding หรือกลไกซับซ้อน ก็น่าจะคล้ายๆเข้ากับคอนเซปต์ของแบบ Steve Jobs นะ โดยนาฬิกาที่เขาเลือกนะคะ สะท้อนความติดดินของเขาได้ดีมาก คือตัว bill gates เองเนี่ยจริงๆเขาถึงแม้ว่าเขาจะมีทรัพย์สินเยอะแยะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้าง down to earth นะ อย่างที่เราเห็นในข่าวบางอันเราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยไปต่อคิวซื้อแมคโดนัลล์เหมือนคนธรรมดาทั่วไป แล้วก็ image อื่นๆของเขาก็ค่อนข้างแบบ relax casual ติดดินเลยแหละ ก็เลยสะท้อนมาถึงนาฬิกาที่เขาเลือกใส่เป็นตัวนี้ที่ราคาเนี่ยถือว่าจับต้องได้ง่ายมาก แล้วก็ยังมีวางขายในตลาดทั่วไปสำหรับเรือนนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าราคาเนี่ยก็อยู่ที่range 2,000 บาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่อยากได้นาฬิกาแบบที่ bill gates ใส่เนี่ยก็หาซื้อได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ Jeff Bezos นะคะ คนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาได้ครองอันดับหนึ่งที่คนที่รวยที่สุดในโลกเลยมา 4 ปีแล้วตั้งแต่ปี 2017 แต่เขาเพิ่งจะเสียตำแหน่งนี้ไปเมื่อต้นปีนี้เองนะคะสำหรับ Jeff Bezos นะคะ เขาเป็น CEO ของบริษัท Amazon ซึ่งก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เด่นในเรื่องของ e-commerce เลย คนนี้นะเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งเลยที่ทำให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตการซื้อของออนไลน์ไปโดยสิ้นเชิง โดยที่เมืองไทยเนี่ยการซื้อของออนไลน์ก็ค่อยๆ popular แล้วก็นิยมมากขึ้นเนาะ แต่ที่อเมริกาเนี่ยเขาซื้อของออนไลน์กันเป็นแบบชีวิตประจำวันอยู่แล้ว โดยความใหญ่ของ Amazon นะคะ นึกง่ายๆว่าตลาดทั้งหมดของออนไลน์ในอเมริกาเนี่ยครึ่งหนึ่งก็คือเป็นของ Amazon เลย สิ่งนี้มันทำให้รู้สึกว่ามันน่าทึ่งมากนะ จากการที่เราไปค้นคว้าประวัติเขามา จริงๆแล้วเขาอะเริ่มต้นจากการขายหนังสือออนไลน์ที่ใช้โรงรถที่บ้านเขาเป็นออฟฟิศเท่านั้นเอง จากหนังสือออนไลน์ก็กลายเป็นมาขายของแบบแทบจะทุกอย่างเลย แล้วในวันนี้เนี่ยเขาก็ได้พัฒนาแบบอื่นๆไปอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Amazon Prime Air ที่สร้าง revolution ในอุตสาหกรรมโลจิสติก โดยการที่ใช้โดรนในการส่งของ คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างกล้าหาญแล้วก็พร้อมที่จะเสี่ยงเสมอ แล้วก็ลุยมากในการทำธุรกิจ แล้วก็พร้อมที่จะลงทุนกับสิ่งที่เขาแบบมุ่งหวังที่จะไป ก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่แบบบ้าระห่ำมากในการที่แบบสำหรับ character ของเขาสำหรับนาฬิกาที่เขาเลือกใส่นะคะก็คือ Ulysse Nardin Dual Time ตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบรนด์ที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้นึกถึงนะคะ แต่ว่าก็เป็นตัวที่สามารถบอกเวลา2 time zone ได้ดีมากๆ มาคิดดูแล้วอ่ะก็ มีความสงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงต้องอยากเห็นแบบ2 time zone อย่างชัดเจนขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีการลงทุนในต่างประเทศหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะว่าเขาเดินทางแบบบ่อยมาก แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือเขาใส่เรือนนี้ค่ะติดข้อมือตลอดเลย ความโดดเด่นของเรือนนี้นะคะ คือการที่สามารถบอก dual time zone ได้ชัดเจนแบบที่แบบง่ายดายมาก คือถ้าเห็นเป็นนาฬิกา GMT เนี่ยจะค่อนข้างดูยากกว่านี้ แต่ตัวนี้ด้วยความที่ตัว second time zone เนี่ยบอกระบุเป็นตัวเลขเลยอยู่ตรง 9 นาฬิกา ก็ทำให้เห็นชัดเจนมากว่าแบบอีก time zone คือเวลาอะไร สำหรับ look and feel ทั้งหมดนะคะ ก็คือจะให้ความรู้สึกแบบ casual แล้วก็ sport ด้วยความที่มันเป็นสายเหล็ก แล้วก็ตัวเรือนก็เป็น steel ด้วย ก็จะให้ความรู้สึกแบบค่อนข้าง match ง่ายกับลุคในทุกๆวันเลย สำหรับราคานะคะก็จะอยู่ที่หลักประมาณ 300,000 กว่า ถือว่าเป็นแบรนด์ที่หลายๆ คนอาจจะไม่ได้แบบนึกถึง แล้วก็แบบคิดว่าจะนำมาใส่ในชีวิตประจำวันได้ ถือว่าเป็นเรือนที่ชัดเจนแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีมากสำหรับคนที่ต้องการดู2 time zone ค่ะ หลายๆ คนเนี่ยรู้จัก elon musk ในฐานะแบบผู้ก่อตั้ง tesla ก็คือรถไฟฟ้าที่โด่งดังมากๆในตอนนี้ แต่ทั้งนี้นะคะจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นเจ้าของหลายอย่างมากนะไม่ใช่แค่ tesla เขาทำ Solar City ซึ่งเป็นกระเบื้องหลังคาที่กักเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็จะมีตัว spaceX ที่แบบผลิตกระสวยอวกาศอีกด้วย ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาทำอันนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะ fulfill ความฝันของเขาค่ะ ซึ่งความฝันของเขาเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก พอรู้มาก็แบบรู้สึกว้าวมาก ก็คือว่าเขาฝันที่จะใช้บั้นปลายชีวิตของเขาเนี่ยที่ดาวอังคาร แล้วก็สร้างมนุษยชาติให้เกิดขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ที่ดาวอังคาร เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆอย่างที่เขาทำอ่ะก็เพื่อที่จะแบบสร้างพลังงานทดแทนหรือสร้างแบบแบตเตอรี่ที่ตอนนี้มีแบบ high efficiency มาก เพื่อที่จะอยู่รอดได้บนดาวอังคารนั่นเอง ในส่วนของ spaceX นะคะ ก็เป็นบริษัทที่ถูกสร้างมาเพื่อผลิตกระสวยอวกาศ ซึ่งกระสวยอวกาศของ spaceX เนี่ยเขาก็ได้ถูกขายให้องค์กร NASA ด้วย และตอนนี้นะคะกระสวยอวกาศของ spaceX ที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยยังเป็นกระสวยอวกาศที่สามารถนำมาใช้ใหม่ได้ หมายถึงว่าโดยปกติแล้วอะเวลาคุณเห็นกระสวยอวกาศ มันก็จะแบบ พุ่งขึ้นไปเนาะแล้วมันก็จะไม่สามารถ landing ลงมาได้ก็คือแบบไปแล้วไปเลย แต่กระสวยอวกาศอันเนี้ยมันสามารถแบบออกขึ้นไปแล้วก็ลงมา landing ใหม่ได้ ด้วยความที่elon musk เขาเชื่อว่าอันเนี้ยเป็นวิธีที่จะทำให้ตัวเขาแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยสามารถไปในดาวอังคารได้อย่างแบบด้วย cost ที่ถูกลงแล้วก็ไปได้หลายคน ก็ถือว่าเป็นแบบนวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ที่เติมเต็มความฝันของเขาเลย โดยนาฬิกานะคะที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยเป็นการถูกดีไซน์ออกมาเป็น limited edition ที่ collab TAG Heuer แล้วก็ SpaceX ที่เรียกว่าตัว TAG Heuer Carrera SpaceX ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นนาฬิกา chronograph เนาะคือ look and feel ก็จะค่อนข้าง clean แล้วก็ casual ตัวนี้เนี่ยก็จะมีdetail เล็กๆบนหน้าปัดแหละที่จะบอกให้ถึงแบบการ collab ครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นจะเห็นว่ามันจะมีปีเขียนอยู่แบบ 1962-2012 ก็คือปีแรกที่ TAG Heuer เนี่ยได้ออกนอกชั้นบรรยากาศโลก แล้วก็เป็นปี 2012 ที่นาฬิกาเรือนนี้ได้ออกไปพร้อมยานอวกาศของ elon musk สู่แบบออกนอกชั้นบรรยากาศโลกอีกครั้งนั่นเอง ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่พูดมา รู้สึกว่าเรือนนี้ elon musk เนี่ยเป็นเขาคือเขาใส่เรือนนี้ติดข้อมือเลยนะเราก็รู้สึกว่ามันโชว์ให้เห็นถึงความภาคภูมิใจ แล้วก็ความรักในสิ่งที่เขาทำคือเขามีความฝันที่ยิ่งใหญ่อะแล้วเขาก็ทุ่มเทตัวไปแบบ fulfill ความฝันนั้นแบบจริง ๆ อย่างแท้จริงเลย ก็เป็นอีกคนที่แบบ น่าภูมิใจกับเขา แล้วก็โชว์ให้เห็นถึงแบบ passion มาก ๆ อย่างที่หลายคนบอกกันนะว่า Dream Big คนนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกคนเลยล่ะค่ะ ส่วนนาฬิกาเนี่ยที่เราพูดถึงก็อยู่ที่ราคาหลัก 200,000 ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้แบบหรูหราหรืออะไร แต่โชว์ให้เห็นถึง passion ของเขาได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ จากที่พูดมาทั้งหมดเลยนะคะทำให้มายรู้สึกเลยอะว่าแบบเฮ้ยนาฬิกามันไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงฐานะของคนเสมอไป แต่ทางนี้นะคะนาฬิกาเนี่ยมันสามารถสะท้อนให้เห็นถึงตัวตน แล้วก็สิ่งที่คนคนนั้นน่ะให้คุณค่ากับมันจริง ๆ แล้วคุณล่ะคะนาฬิกาเรือนไหนที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของคุณ แล้วก็สิ่งที่คุณให้คุณค่าอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้มายตามอ่านกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ